สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา ตลาดนัดอุดมสุขวอล์กในวันที่ คนน้อยนะครับ เพราะว่าเก้าอี้ก็ เก้าอี้กับโต๊ะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นให้ซื้อ กลับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ บรรยากาศก็เลยโล่งๆอย่างเงี้ยครับ หลายร้านก็ปิดครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะไปซื้ออะไรกินหน่อยดีครับ คนซื้อก็ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ว่าร้านน่ะปิดไปเยอะ ตรงนี้เคยเป็น เวทีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วตรงลานเนี่ยเคยเป็นลานที่ ตั้งเก้าอี้โต๊ะให้นั่ง นั่งกินกันนะครับ ก็ไม่มีแล้ว นี่ฮะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ ปิดปากปิดจมูกกันนะครับ อืมวันนี้กินอะไรดี